สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปลาก็จะพาทุกคนมาทำเมนูลาบหมูสับค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดไฟเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป เราจะต้มน้ำเปล่าจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ พอน้ำเปล่าของเราเดือดได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ เราจะยีหมูสับให้เขากระจายตัวนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูของเราจะสุก และตอนนี้หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด เราจะฉีกให้ได้เป็นชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ พอใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ และนี่ก็สุกแล้วนะคะ เราจะปิดไฟค่ะ จากนั้นก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ เราจะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็มะนาวค่ะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกค่ะ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักของเราก็จะมีหอมแดงซอย แล้วก็ใบหอม ใบสะระแหน่ค่ะ พอปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ พอได้รสชาติที่โอเคแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ และเมนูลาบหมูสับของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็สามารถไปทำกินที่บ้านได้เลยค่ะ และในส่วนของรสชาติก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ